ลาบได้เหนียวมากๆ
อร่อยโคตรๆครับผม
ชอบมากินลาบค่ะกับหมูแดดเดียวค่ะ
รสชาติจัดจ้านแล้วหมูเขาก็นุ่มมากอะไรอย่างเงี้ย
ตับหวานใส่จานหมูกระเทียมใส่ถุง
แต่ก่อนลุงก็ทำอาหารไทยเนี่ยครับอยู่สิงคโปร์ครับแล้วก็เข้าเกาหลี
ทำไมถึงมาเปิดเป็นลาบ
ลาบลุงสวนสันลมจอยหลังมชครับนี่ได้8 ปีแล้วครับ อ๋อเป็นคนลำปางครับผมสูตรลำปางครับหนึ่งก็มีลาบมีซ่ามีหมูแดดเดียวแซ่บหมูแซ่บเนื้อต้มขม
ผมนะครับผมชอบบรรยากาศร้านนี้ครับมันดูแบบชนบทหรือว่าคิดถึงบ้านนะครับผมเป็นคนต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่ชอบเมนูที่ชอบนี่ก็คือผมชอบต้มขมครับผม คือต้มขมร้านนี้มันไม่เหมือนร้านอื่นคือแบบมาทั้งแซ่บ ขมแบบพอดีไม่ขมมากพอแบบพอกินได้เพราะว่าแบบน้องน้องของผมนี่ก็ไม่กินขมอะไรเงี้ยครับแต่พอมาลองร้านนี้คืออร่อยที่สุด
ส่วนตัวชอบร้านลาบสันลมจอยมากเลยนะคะว่าเมนูเด็ดๆที่สั่งมากินเป็นประจำก็คือลาบควายดิบนะครับที่ชอบลาบควายดิบร้านนี้เพราะว่าเขาลาบได้เหนียวมากๆซึ่งมันตรงกับต้นฉบับลาบแบบของทางเหนือเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหมูแดดเดียวนะคะซึ่งมีความหอมของเครื่องเทศที่ชอบที่สุดสำหรับคนกินลาบเลยก็คือการได้กินเครื่องเคียงที่ค่อนข้างที่จะครบมากๆไม่ว่าจะเป็นตัว สมุนไพรที่เอามาดองกับน้ำปลานะคะก็คือมีมะแขว่นแล้วก็จักข่านนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับวัฒนธรรมลาบของชาวเหนือก็มีเขาเรียกว่ามะหลีดไม้นะคะเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะก็เป็นสิ่งที่ชอบมาแล้วก็เป็นของประจำ
กับคนเหนือเนาะเขาต้องเอาจุดเด่นเขาต้องดึงตัวนี้มัน คนรู้จักนักๆอ่ะ
อะไรหมูกระเทียมสอง
ก็คลองชลประทานมานะครับที่เทศบาลตำบลสุเทพนะฮะแล้วก็ขึ้นมาข้างสนามกีฬาตำบลสุเทพครับ จันทร์ถึงเสาร์ครับ หยุดวันอาทิตย์ครับเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มครับผม
อร่อยโคตรๆครับผม อีกาหม้อฝรั่ง
Eating out map.